นี่บอกเก้าศูนย์
ซื้อคือกันค่ะ <laughs> มักเก้าศูนย์คือกันงวดนั้น
วันนี้ก็ทันได้นั่นแล้ว เพราะว่ามันอยู่ใกล้
งวดนี้เพิ่นมาบอกแล้วบ่
บ่ได้ฝันไหน
ยังบ่ฝันว่ายัง
วัน เพราะวันอยู่ใกล้
ต้องรอใกล้ๆ
ถ้าได้อธิษฐานหาเพิ่น
โอ้ ต้องอธิษฐานหาปู่หายาก่อน
ต้องอธิษฐานเฮาเลยเฮ็ดเลขได้แล้วเฮาก็จั่งค่อยอธิษฐานหาเพิ่น
อื
ค่ะ
ม
นี่แหละ
ครับแล้วแล้วที่ว่าครูบาอาจารย์มาบอกเลขคือแบบแบบไหนครับแม่จอย
โอ้เพิ่นก็บ่รู้คือกันเพิ่นนี่เป็นบางเที่ยเพิ่นเคยเป็นหลวงปู่เป็นพระพุทธเจ้า
อ๋อ
เป็นหลวงปู่แหวน เป็นหลวงปู่โอ้ยฮ้อน
เพิ่นมาในนิมิตบ่ค่ะเอายับ
มานิมิต
ก็มาในนิมิต
ยับเข้าพี่ก็ได้ค่ะ
<laughs>
ตากแดด
มาในนิมิตในความฝันล่ะ
โอ้มาในฝันเพิ่นมาเข้าฝัน
อืม จ้า
สิเป็นมาในรูปแบบของหลวงปู่ค่ะแต่ว่าเป็นหลวงปู่ที่รู้จักมีชื่อเสียงกะ
ในความฝัน อืม
มาบอกแฝงเขามามาเข้าฝันจังสี่เนาะค่ะ
อืม แม่น
งวดนี้อันเลขมักเจ๊จ้อยนี่ มีมีในใจยังค่ะตอนนี้
มันก็มีอยู่ แต่ว่ามันสิเป็นตัวใด
โอ้มักแล้ว
อืม
มันเป็นหกศูนย์กับหกแปด
หกศูนย์หกแปด
แม่น
เป็นหยังคือมักตัวนี้ค่ะ
มันมันมันเฮ็ดได้ตัวนี้ มันตกได้ตัวนี้
เฮ็ดสูตรปะค่ะ
กระสูตร
ป้าด
บางหันกะ
มีสูตร
หกเจ็ด
งวดเมื่อกี้ก็หกเจ็ด
อ
หกเจ็ด
ืม
โอ้
เมื่อกี้เขาเลขสูตรจัง
เจ็ดกับอันเก้าแปดเพราะว่ามันมาหกกับเก้ามันกลับหัวกัน ก็เลยไปซื้อหกเจ็ดหกแปดแต่เอาลงล่าง
ๆอืม
เพิ่นเฮ็ดบนล่างเพิ่นก็ได้ผู้เพิ่นมานั่งนำตะกี้
ต้องเอาบนล่างเนาะ
มันก็สิเป็นซันติ
ค่ะ ต้องเอาบนล่าง งวดนี้สิเป็นหกศูนย์หกแปด
วันนี้ นั่นล่ะ
แต่ว่าต้องใกล้ๆมือก่อนบ่ค่ะแม่จอย
ใกล้ๆมืออีก คือถ้าฝันเทียบกับงวดว่าหันฝันว่าได้ขี่ขี่เรือสุวรรณหงส์
อืม
กับผู้เฒ่า
ค่ะ
นี่ล่ะขี่เรือสุวรรณหงส์ไปข้ามฝั่งเสบุก็เลยซื้อหกแปดหกเจ็ดเอาลง
อืม
อืม
ล่าง กับเก้าหนึ่งเก้าแปดก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่
อืม โอ้ซื้อหกเจ็ดหกแปดเก้าแปดงวดที่แล้วก็เขาอยู่ได้ละแม่จ้อยเขาอยู่ค่ะแต่ว่าเฮาหันบ่ได้อันนั้นเนาะบ่ได้เน้น
แผง บ่มี เนี่ย แม่น ว่านั่นกับ
ค่ะ งวดนี้คือข่าวข่าวก่อนเนาะค่ะ
หกศูนย์กับหก
หกศูนย์กับหกแปด
แปด แล้วก็สามแปด
ค่ะ อืมสามแปด
สามแปด
นั่นล่ะ
โอ้ยบางหัน เอาเพิ่มสามแปดพี่น้องจดไว้หกศูนย์หกแปดสามแปด
อืม อืม
คือมักน้ำอยู่
ที่เน้นๆน่ะก็ให้คือหกแปดกับสามแปด
หกแปดกับสามแปด
อืม
โอ้ยมักน้ำอยู่ค่ะแม่จ้อย
หกแปดกับสามแปด
ตรงเลขกุญแจพอดี
แต่ก็สิกลับเอา
ตัวเน้นแม่นบ่คะ
เน้นวงกลมไปหกแปดสามแปดอืม
กลับเอา บางทีมันก็เป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะ
แต่บางหันตรงเลยเด้หกเจ็ด หกเจ็ดกับหกแปด
มองหันหกเจ็ดตรงบ่อื้อแต่ผู้ถามเข้าไปในบ้านบ่แม่ <laughs> บ่อื้อแต่ผู้ถามแม่จ้อย
แต่ผู้ถาม
<laughs> ได้คักได้แน่บ่หันนั่นแอดมินบ่ได้มาเพราะว่าอันไปทำธุระอยู่อุบล
ก็งวด
ก็เลยบ่ได้มาหาค่ะ
งวด
คุณแม่
นั่นล่ะ
มีมีเบอร์โทรติดต่อบ่คะนี่โทรได้บ่
ก็อยู่นำแตงโมหั่นล่ะ
อ๋อค่ะ
เบอร์โทรน่ะ
เพราะว่าก็ส่วนมากมีแต่รอเพิ่นโทรก่อนจั่งสิได้เข้ามาเนาะ
อืม
ค่ะจั่งใดก็
ถ้าบ่ว่างก็บ่ได้อยู่
โอ
ส่วนมาก้ไม่ค่อยว่างนะครับเนาะอิ
ค่ะ
ตัดหญ้าอะไรใ
นั่นล่ะ
ค่ะเอาค่ะ
ห้งัวให้นี่เนาะ
ติดต่อแอดมินเอาก็ได้เนาะซะเนาะ
อืม
ค่ะบาดนี้ก็สิเป็น
แต่ให้เน้นให้เน้นหกนะ
เน้นหกวิ่งหก
ถ้าเน้นก็เน้นหกแปดกับหกศูนย์
หกแปดหกศูนย์
เพราะว่ามันมันควรจะเป็นหก
อืมหกศูนย์ก็เน้น
อืม
หกศูนย์
ค่ะเน้นทั้งสามเลยพี่น้องหกศูนย์หกแปดสามแปดพี่น้อง
แต่ว่าหันให้เน้นหก แต่ว่าหัน บอกว่าเน้นหกเจ็ด
อืม
แต่ก็ไปซื้อล่างหลาย
บอกก็เน้นหกเจ็ดเจ้าของเด่นหน่อย
อืม
<laughs> โอ้ค่ะ ถ้าเกิดว่า
นั่นล่ะ ใกล้ๆพุ่นล่ะเพราะว่าท่านได้ฝัน
เออ เวลาถือเลขจังสีแม่จ้อยเลี้ยงปูพุ่มเพิ่นบ่ค่ะ ปูย่านี่
บ่บ่บ่เลี้ยงเด้ถ้าเลี้ยงบัดเดียวคือเดือนหก
โอ้เป็นประ
อืม
เลี้ยงมันประจำปี
จำปีเลยบ่ค่ะ ปีหนึงเลี้ยงเทื่อหนึง
กะแม่น
บานนี้ใกล้ฮอดมื้อละไปค่ะ มื้อเลี้ยง
อือฮึเนาะก็เดือนหกพุ่นแล้วลงนา
ลงหน้า
จ้า
เอิ้นเอิ้นแอดมินแหน่เด้ออยากมาร่วมบุญนำค่ะเอิ้นแหน่เด้อ
ถ้าอยากเฮ็ดบุญก็ถ้าถูกหลายก็เอาไปเฮ็ดอยู่วัด
อื
อื
เฮ็ดบุญหาเพิ่
ม
ม
น
ครับ
ค่ะ
เท่านั้น
ค่ะ
เพื่อนก็ไม่มาว่าไอ้กุ้ยไอ้กุ้ยนะครับ
บ่บ่ได้มาว่าอันอันคนละอืย่างอันนั้นน่ะ
อ ม
โอ้
อันที่เพิ่นมาบอกนี่คือเป็นเพิ่นเป็นพระเป็นปู่เป็นชั้นสูง
โอ้เป็นพระ
โอ้
อ
ครับครับคนคนละอย่างเนาะ
ืมค่ะ
อืมเป็นปู่ขาวเป็นหลวงปู่ขาวเป็นพระมาเลยล่ะ
เป็นพระ
อืม
ค่ะ ที่มาเขาฝันนี่บอกตลอด
มาเข้าฝัน ถ้าเป็นพระมาเพิ่นก็สิบอกตรงๆเลย
อืมบาดนี้ถามเนี่ยค่ะแม่จ้อยนี่สวดมนต์ประจำ
ครับ
ห้วย
บ่ค่ะ
ฟังอยู่อันโทรศัพท์นั่นล่ะ
ทุกวันเลย
อ๋อทุกวันค่ะ
ทุกเช้า
อืม
ตื่นขึ้น
อืมเฉพาะเพิ่นมาหาเนาะ
อืมสวดอันอันจบเบิดล่ะจากจบจากอันบท
ค่ะ อืมสวดได้เบิดสุบท
อืม
ค่ะ
สวดไล่ผีสวดไล่เทวดาโอ้สวดอัน
ไม่เทวดา
เลี้ยงเทวดา
อย่าไปไล่เทวดา
หั่นล่ะ สวดได้เบิดหั่นล่ะ
สวดได้เบิดบทเชิญเทวดาค่ะ
เปิด กะฟังเอา หั่นล่ะ ไล่เทวดา
ไปไล่เทวดาเพิ่นไหวโศกเด้
หั่นล่ะฟังอยู่คุมื้อ
ค่ะเอา
อืม
เดี๋ยวไกลมือสิขออนุญาตเขามาหาคุณแม่จอยอีกในเด้อค่ะ
จ้า คันว่างคันอยู่
ค่ะ
ครับ
ค่ะเอาสิมาจอบเอาดอกเส้นค่ะนะ
ต้องถามคนนั้นก่อน
เดี๋ยวจะมาจอบเอาครับแม่
หาตัวยากอือ
เดี๋ยวนี้ถ้าแม่นมากับบ่พอเนี่ยว่าสิได้ขึ้นไปซื้อหัวอาหารไม้ควย
โอ
โอ้เกียบบ่พอ
เก็บบ่
้
หาตัวยากอีหลีพี่น้อง
พอ อืม
ค่ะ ขอบคุณแม่จอยค่ะ
เพราะซั่นล่ะก็ได้ลงไปอยู่วัด
ครับ
ค่ะ
โดยมากนะ
อืม อืม
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไร
แม่จอยครับ
ขอบคุณ
เทวดานะ
หลายๆเด้อแม่จอ
ครับ
ขอบคุณมาก
จ้า
ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
ละ
สมุดสมุดอยู่ไหน
ฟัน
ครับสำหรับ ตัวเลขแนวทาง ของเจ๊จ่อยหรือว่าแม่จอยนะครับแม่แม่จอยเซียนคำนวณนะครับ ของเพิ่นบ่หลายหางนะครับเด้อก็มี หกศูนย์ หกแปด แล้วก็สามแปดนะครับ เพิ่นบอกให้เน้นหกเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมักชอบน้ำบอนะครับ เพิ่นก็บอกว่า เน้นที่หลักหกนะครับ หกศูนย์หกแปดนะครับ เอา อาจจะบ่ชัดเจนนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับก็ฟังเสียงเอานะครับ เพราะว่าแอดก็ทั้งเดินทั้ง สรุปตัวเลขแนวทางของเจ๊จอยนะครับเพราะว่าทีมงานเพิ่นออกไปแล้วนะครับ แอดตามหลังไปนะครับ เอามักจอบไปจัดขัดกระผ่านนะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้แก่ทางช่องห้าเก้าแปดพารวย ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ขอให้เฮงปังๆนะครับ ในโชคได้ใช้กันไปก่อน เทศกาลสงกรานต์นะครับเอาก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม